จากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงวันนี้ ศูนย์เราได้รับเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้าน โดยนโยบายของรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เราเป็นศูนย์ที่ มีหน้าที่ในการฝึกอบรมให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยากปรับเปลี่ยนการใช้การเลิกใช้สารเคมีมาทำเกษตรแบบอินทรีย์ ซึ่งใหม่ๆเราก็ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางทีมมหาวิทยาลัยทั้งเกษตรศาสตร์ ทั้งมหิดลนะคะ ทั้งราชภัฏ เรื่องของการใช้สารชีวพันธุ์มาทดแทน แต่ที่เราขาดก็คือจำนวนการใช้ว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ ตรงนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งเราเป็นเกษตรกรเราทำไม่ได้หรอกค่ะ แต่เรารู้แต่แต่ผสมกันเอง เข้มข้นไป บางครั้งบางตัวใช้เข้มข้นเกินเอาใบพืชเราก็ไม่ อะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่ขาดสำหรับเกษตรกร ซึ่งเราก็อยากอยากมีงานวิชาการมารองรับว่านอกจากรู้ สารสำคัญในการไล่แมลงแล้ว แต่ที่อยากรู้มากกว่านั้นคือต้องใช้จำนวนเท่าไหร่ความเข้มข้นเท่าไหร่ อันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรขาดค่ะแล้วก็อยากได้ความร่วมมือตรงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกาญจนาอัจฉริยจิต หัวหน้าโครงการนวัตกรรมท้องถิ่นการใช้สมุนไพรเพื่อส่งเสริมการผลิตพืชผักปลอดภัยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและวิถีสุขภาพค่ะ
เนื่องด้วยในปัจจุบันมีความพยายามลดการใช้สารเคมีในการปลูกพืช ทางศูนย์กสิกรรมธรรมชาติท่ามะขาม เป็นศูนย์ศึกษาดูงาน ถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำเกษตรอินทรีย์ มีเครือข่ายเกษตรกรที่ปลูกพืชผักปลอดภัยในจังหวัดกาญจนบุรี และส่งผักปลอดภัยให้กับโรงพยาบาลหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร ทางศูนย์มีแนวคิดในการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากสมุนไพรในท้องถิ่นมาใช้ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช โรคพืช ทดแทนการใช้สารเคมี จึงได้ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีจัดทำโครงการนี้ ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องในระยะเวลา สอง ปี โดยในปีแรกจะจัดทำแปลงนำร่องเพื่อศึกษาทดลองการปลูกพืชสมุนไพร ได้แก่หนอนตายหยาก ขอบชนางและหางไหล จากนั้นทำการสกัดสารสำคัญ ทดสอบประสิทธิภาพการใช้สารสกัดสมุนไพร ที่มีฤทธิ์ป้องกันกำจัดแมลงพืชศัตรูพืช โรคพืชนี้ และจัดทำเป็นชุดความรู้เพื่อเผยแพร่ให้กับเกษตรกรในเครือข่าย หรือบุคคลที่สนใจ และในปีที่สองจะทำการขยายผลสู่เกษตรกร โดยจะลงพื้นที่จริงเพื่อวางแผนการปลูกและการใช้สมุนไพร ร่วมกับเกษตรกร และจะทำการจัดหาต้นพันธุ์สมุนไพร รวมถึงสนับสนุนการปลูกให้กับเกษตรกร โครงการนี้จะช่วยลดการใช้สารเคมี ทำให้เกษตรกรที่ร่วมโครงการจะสามารถปลูกพืชสมุนไพร สกัดสารเพื่อใช้เอง รวมถึงขายให้กับเกษตรกรรายอื่นๆได้ และยังช่วยให้ผู้บริโภคได้บริโภคพืชผักปลอดภัยจากสารเคมี ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย